ตัวพญามารเองเนรมิตแขนตั้งพันแขนมีอาวุธครบมือ ทรงพญาช้างคารีเมฆสูงใหญ่มหึมาถึงสองร้อยยี่สิบโยชน์ นำหน้าไพร่พลเสนามารที่พากันโห่ร้องเสียงอึกทึกสนั่นหวั่นไหว ดังไปไกลถึงหกสิบโยชน์ชวนให้หน้าสะดุ้งกลัวยิ่งนัก บรรดาทวยเทพที่ห้อมล้อมพระมหาบุรุษอยู่ต่างก็หวาดกลัวอิทธิฤทธิ์ของพญามารและกองทัพมารก็พากันหลีกหนีไปสิ้น เหลือเพียงพระมหาบุรุษเพียงพระองค์เดียว หาสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นที่พึ่งไม่ได้เลย จึงทรงระลึกถึงบารมีสิบประการที่ทรงบำเพ็ญมา คือทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาและอุเบกขา อันจำแนกออกเป็นบารมีสิบอุปปารมีสิบปรมัตถบารมีสิบ